สุดยอด
โอ้ย
บอกเลยว่าตอนวาดไม่มีสิ่งนี้ กูว่าแล้วมันมาจากไหน กู บุยกันกระจูอันนี้เลวร้ายมากอันนี้เลวร้ายมาก
Up the bass and turn up the
หมดเวลา
เร็วไปการจะเป็นศิลปินมันต้องมีแบบจินตนาการอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่เราต้องมีจิตวิญญาณอยู่ในหัว
ใช่เราต้องแบบ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
แรกๆอ่ะภาพแรกๆอ่ะมันจะเป็นจิตวิญญาณนะ
ภาพหลังๆอ่ะ
เริ่มเป็นวิญญาณ
ไม่อยากจะโม้สมัยเรียนนี่นะโอ้โหเกรดสี่นะครับวาดรูปอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
บอกเลยหลังเลิกเรียนเป็นนวดไหล่ให้ครูประจำ
ว้าว
คือเดี๋ยวนี้เขานวดนวดแลกเกรดด้วย
ใช่นวดแลกเกรด แล้วเดี๋ยว ฟองต้องใส่เสื้อรอไว้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฟองจะหนาว
หนาวที่มันง่วงๆอะนะ
ถ้ามันหาว ไป
ได้แล้วล่ะ
โอ้โห
เตือนแล้วนะว่ารูปของคุณไม่ได้ไปต่อ
อ่ะอย่างสวยเสร็จก่อนเวลาด้วย
เหมือนกันลูกไม่ได้ไป
อะไรเนี่ย คือไอ้ที่ผ่านมายังพอดูออกว่าคืออะไรอันนี้คือไม่รู้เลยจริง
ๆเออขอเทสีหน่อยก็ยังดี
อ่าอย่างน้อยก็สียังถูกอยู่
ยังไม่โดนเลย
เท่โคตรจ้า
มันมีคนวาดภาพอย่างนี้มาด้วย
พร้อมที่จะดูศิลปะของแต่ละคนหรือยัง
เนี่ยพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พร้อมครับ
เฮ้ยปิกาจู
สวยว่ะ
ไม่ไม่
เปิดมาดีเปิดมาดี
ขอแสดงความเสียใจด้วย
เอ้ย เออเตี้ยลงนิดเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ยหางหางยังได้หางยังได้ เฮ้ยจบจบจบได้อยู่จบได้อยู่
สวย
จะใส่จะเต็ม
เว้ยเป็นแบดว่ะเป็นแบดแบดแบดมาครับเอาตรงๆนะเราไม่รู้สึกว่าเราได้วาดภาพนี้เลย
ใช่
แค่ตาก็ผิดรูปแล้ว
แล้วนี่อะไรเนี่ยพี่จูไอ้เป้
รู้ละรู้ละมันคืออะไร รู้ละ
นี่ไง
รู้ละ
นี่ไง
มันมันเริ่มไก่แล้ว
กูรู้ละ กระบองเพชรเลย
นี่ไง
กูว่าแล้ว
เนี่ยกูว่าแล้ว
โห
ของไอ้ไม้จริงแต่กูวาดไม่ทันไงมาร์ค
ไอรอนแมนสียังไม่ลง รู้แล้วมาจากไหน
ป๊อกมัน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 ก็เห็นว่ามีหน้าทำไมมันเหลือแค่นี้วะ
อันนี้ละกูเริ่มคุ้นละ
รู้แล้วมันมาจากไหน
ที่กูบอกว่ามีเนตรวงแหวนด้วยเหรอวะ
กูนึกว่าใครปาลูกดอกไอ้เหี้ย เฮ้ยนิโม่ใช่ตัวเนี้ย
ฉลามฉลาม
ฉลาม
ชาร์กเบบี้ชาร์ก
เฮ้ยเป็นครั้งแรกนะที่มันยังดูมีเขาของฉลามมาตั้งแต่ต้นจนจบ
อันนี้ฉลามเหรอ
ฉลามก็ได้ ก็ได้
เหรอ อันนี้เขาเรียกฉลามใช่ไหม
ฉลามแต่อาจจะ
อาจจะเป็นปลาดุกก็ได้ปลาดุกกับเมซอน
ต่อไปพี่จูน
โอ้ยมีลบมีลบแก้ด้วย
ฮะ
ไม่เคยเจอรูปนี้ในสารระบบ
เฮ้ยนี่ว่า
สงสัยผมไม่ได้ว่า
เจอละ
ทำไมชอบสตรอเบอรี่ชอบกินเค้กช็อกโกแลตอ่ะ ใบไม้ใบไม้ ไอ้เหี้ยกัญชา
มึงหมกมุ่น
เค้กเค้กเป็นกัญชาอย่างชอบ เอ้ย
เอ่อพี่
คิดคิดว่ามันจะอยู่
พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆนะ
พี่จูรี่อัตเกะคาคาชิเลยนะ กลายเป็นโจรสลัดกลายเป็นนิกฟิวรี่แล้วตอนนี้ โอ้โหเหี้ยปากแหลมปากแหลมมาเลย โอ้โหเหี้ยผมมันโคตรยาว
แต่ย่าด้วยวะ
เหี้ยซุปเปอร์ไซย่าจากคาคาชิสู่ซูเนโอะแล้วจบที่ซุปเปอร์ไซย่า
ได้ได้ได้
หมดเวลา
ยัง
ยัง
อะไรมึงบอกเขาไปที่สมัยเรียนอ่ะศิลปะเกรดอะไร
เฮ้ยเกรดสี่กูบอกกันเลย
สี่เทอมรวมกัน
รวมกัน
นะ
กำลังแบบว่าศิลปะวะเกรดสี่จริงๆจังนะตอนแรกคือคิดว่าตัวเองเกรด สามจุดห้า นะแต่พอดูไว้ตัวเองเกรดสี่ได้ไงเนี่ยงงนะ สงสัยอาจารย์ให้ตามผลงาน
เกรดสี่เต็มร้อยหรอ
โอ้จบ
เฮ้ยต้องฟองดูของพี่องจะรู้ ยังไงก็เหมือนโอ้โห
โคตรเหมือน
<laughs>
โอ้โห
เรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ก็นอน
ตอนแรกก็สวยนะ
นี่แหละ
พอลงสีนี่แหละ
สวยแน่นอนชัดเจนยังไงก็ใช่ คนต่อไปวาดอ่ะแค่คือไม่
ลงสีไม่ทัน
กูได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยไวจังไวจัง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อะไรประมาณนี้แหละอะไรประมาณนี้
กูลงสีไม่ทันกูแรงเงาให้ละกัน สุดยอด
โอ้ย
อีวุยว่ะ
ไม่มีไม่มีผมบอกเลยไม่มี
บอกเลยว่าตอนวาดไม่มีสิ่งนี้
หายแล้วไอ้เล็กต่อกูด้วย
กล้องผมจำไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไร
กูว่าแล้วมันมาจากไหน กู บุยกันปิกาจู
เอาไปเอเลี่ยนแล้ววะลูก
อันนี้เลวร้ายมากอันนี้เลวร้ายมาก
อันนี้สองไอ้ยุยเหมือนที่ยุยรวมร่างกับปิกาจู
เหลืองอ่ะรีบอ่ะตอนนั้นอ่ะ อีบุยอ่ะ โอ้โหมันคือ
อะไรวะ
เฮ้
ยสวยนี่สวย
ไม่มีไม่มี
ไข่ไข่ไข่
มันไม่มี
ข้างในมันคือตัวอะไรฟอง
บอกบอกว่าเปิดปากเรียบร้อยแล้ว
เออ
เริ่มเห็นรูปร่าง
ตอนแรกตอนแรกก็เป็นไข่ดาวนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมายังไงเนี่ย
ไดโนเสาร์ในจานได้ไงวะ
จานหายไปแล้ว
กูแดกกูแดกใบไม้ด้วยกูแดกใบไม้ด้วยคือตอนแรกมันยังไม่ฟักตัวไงหลังๆไม่ฟักตัวแล้วโตเต็มวัย
ก็ดูไอ้พี่มองเป็นตัวอะไรอ่ะ
กูเติมให้กินใบไม้ด้วยเตรียมออกไข่อีกฟองแล้วเนี่ย
ไข่
เฮ้ย
ไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนในชีวิต
ไซตามะเหรอ
ลุงฟองพยายามสุดความสามารถเลย
ไม่มีตัวนี้จริงๆ
ได้นะได้สวยนะ
กูว่าแล้วกูรู้แล้วมันมายังไง
โอ้โห
ได้แค่นี้ละมาก ทำไม่ได้
ไซตามะกู
เป็นซุปเปอร์แมนได้ไงยังไง
มันผ้าคลุมแดงอะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อะไรของมันเนี่ย
ไอ้อะไร แมลงปอ
นี่ไง
โ
กูบอกแล้วกูไม่หานนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ว่านาฬิกาเฉยๆแล้วมันว่างไงเวลามันเหลือเยอะ
กูกูก็พยายามแล้วมาร์ค
มันมันเริ่มไม่ใช่ภาพคนแล้วเนี่ย
มองถอดแหวนคืน
อเล็กมึงนี่นะ
ลูกกากันอยู่เสมอ
กูจัดให้เลย จัดให้เลย เอ้ยๆใช้พื้นดำด้วย
ตัวนี้ไม่มีจริง
อะไร
ตัวนี้ไม่มีไม่มีสารบบ
ไอ้เป้
ไอ้เป้
ผมพยายามลงสีเป็นสีขาวแต่มันไม่ไม่ให้อ่ะ
เจอเหมือนกันพื้นดำเนี่ย
นึกนึกว่าลงสีไม่ทัน
อ๋อใช่
คือนึกว่าลงสีไม่ทันกันก็เลยแบบ ไอ้เหี้ยกระต่ายเป็นอะไรนะเม่นเหรอ
ไอ้แครอทไหมเนี่ย
แครอทที่อะไรกูนึกว่าปลา
นั่นแครอทเหรอ
โนโรอาโซโล
มันคือตัวอะไรวะ
อันนี้แหละ
ไม่เคยเห็นวะ
อันนี้แหละ
เขาที่จำได้
มันต้องมีดิพี่จูนี่โชว์มะ
ยากเลย
เอารอดูเอารอดู
อุ๊ฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วจบแล้วกูนึกว่าแบบว่าเออนักรบอ่ะนักรบนักรบก็จัดไป นักรบก็กู้กรุงศรี
เออนี่ไม่ใช่โหมดภาพยนตร์นะเหรอ
ไอ้
นี่
ยังไง
ขี่ ขี่ฮิปโป มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
ไม่ก็วาดไม่วาดไม่ถูกให้ไปวาดต่อเองไงผมไม่รู้ว่ามันคือนักรบแน่ๆแล้วอ่ะนักรบแล้วก็วาดกรุงศรีให้รู้ไงว่ากู้กรุงศรีอยู่นะเออ
โซโลสู่พระเจ้าตาก
นี่โซโลติดโควิดอะไม่ไปตามก็ไปกู้
โซโลสู่พระเจ้าตาก
โอ้โหรู้แล้วตัวอะไรเนี่ย จำจริง
เออ
เอลซ่าเอลซ่า
เหรอ
เฮ้ยกูดูออกอยู่
ภาพแรกใช่ไหม
เดี๋ยวคนอื่นดูไม่ออกว่าเป็นเอลซ่า ไอ้สิงโต
มาไงเนี่ย
แก่นะอะไรอ่ะมันคือ
แก่ไปแล้วมั้งเนี่ย
มาเป็นคนเลย
เฮ้ยมันมันมันกลับมาเป็นคนแล้ว
เออตัดผมตัดผมหน่อย
เออ
เออติดเตียงแล้วล่าสุดติดเตียง
ติดติดเตียงติดเตียง
โมนาลิซาแก่แล้วแล้วก็ติดเตียงด้วย
Bring it, bring it back, bring it up, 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 bring it back, bring it up, up, bring it, bring it back, bring it up, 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 bring it, bring it back.